สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ OMK Podcast ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของวงการ k-pop นะครับหากว่ามีเรื่องราวเรื่องไหนที่กำลังเป็นประเด็นแล้วก็น่าสนใจ เราจะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับและในคลิปนี้นะครับเรื่องที่เราจะนำมาเล่ากันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของวง IVE นะครับวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่เพิ่งจะเดบิวต์มาได้ไม่กี่วันนี้นะครับแต่ว่าการเดบิวต์ครั้งนี้นะครับของวง IVE เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นการสร้างกระแสอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าเพลงเดบิวต์ของวง IVE นะครับอย่างเพลง ELEVEN เนี่ยตอนนี้นะครับจัดหนักจัดเต็มถือว่าร้อนแรงมากๆนะครับแล้วก็เป็นกระแสมากๆเลยสำหรับเพลงนี้นะครับเพราะตอนนี้นะครับเพลง ELEVEN ของวง IVE นะครับสามารถที่จะเจาะเข้าชาร์ต Melon ได้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนซึ่งในชาร์ต Top ร้อย ของ Melon นี่นะครับก็ถือได้ว่าเป็นการปรับชาร์ตขึ้นมาใหม่นะครับจากชาร์ตสวนแตงที่ถือได้ว่าตอนนี้เนี่ยกว่าจะเข้าไปในชาร์ตได้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่ยากเหมือนกันนะครับและล่าสุดนี้นะครับเพลง ELEVEN เนี่ยสามารถที่จะเจาะเข้าไปใน Top ยี่สิบ ของชาร์ต Melon ได้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนและในตอนนี้นะครับหลังจากที่เราเนี่ยได้มีการติดตามชาร์ตมานะครับจากที่เราได้ติดตามมานะครับล่าสุดเพลง ELEVEN นะครับสามารถที่จะเจาะเข้าไปถึง top สิบห้า ของสวนแตงหรือว่าของ Melon ชาร์ตได้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับสำหรับวง rookie น้องใหม่นะครับที่เพิ่งจะเดบิวต์มาได้ประมาณ ห้า วันนะครับทุกคนแต่ว่าสามารถที่จะพาเพลงเดบิวต์เพลงนี้นะครับบุกเข้าชาร์ตไปอย่างง่ายๆเลยนะครับและตอนนี้เนี่ยก็มีแววว่าเพลง ELEVEN นะครับจะไต่ชาร์ตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับหลังจากนี้เนี่ยแฟนคลับนะครับก็ต่างลุ้นกันแล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยชาร์ตของ ELEVEN นะครับจะไปสุดตรงที่ไหนนะครับแล้วก็ไม่เพียงแค่ชาร์ต Melon นะครับที่ ELEVEN ของ IVE เนี่ยสามารถจะเจาะเข้าไปได้นะครับชาร์ต Real Time นะครับหลายๆชาร์ตของเกาหลีในตอนนี้เนี่ยก็ยังจะสามารถเจาะเข้าไปได้เช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Melon อย่างที่เราได้พูดไปชาร์ต Genie นะครับชาร์ต Flow รวมไปถึง Bugs นะครับเพลง ELEVEN ของวง IVE เนี่ยก็สามารถที่จะเจาะเข้าไปแล้วก็ติด top อยู่ใน top ยี่สิบ ได้นะครับอย่างชาร์ต Genie เนี่ยเพลง ELEVEN นะครับก็ได้อันดับที่ สิบห้า นะครับในส่วนของ Bugs เนี่ยก็ได้อันดับที่ ห้า เลยนะครับถือว่าสูงมากๆสำหรับวงเดบิวต์ใหม่นะครับแล้วก็เป็นเพลงที่ค่อนข้างจะมีแนวดนตรีที่เป็นแนวอินเดียภารตะนะครับแต่ว่าชาวเกาหลีเนี่ยเปิดใจฟังแล้วก็ยอมรับเพลงกันมากๆเลยนะครับถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีมากๆสำหรับวง IVE นะครับที่พาเพลงเนี่ยไต่เข้าไปในชาร์ตแต่ละชาร์ตเนี่ยได้สูงขนาดนี้นะครับเพียงแค่ในเวลาไม่กี่วันเองนะครับหลังจากได้มีการปล่อยเพลงออกมาหลายๆคนนะครับที่เป็นแฟนคลับของวง IVE เนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกันนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยหลายๆคนคิดว่าหลังจากที่ได้ขึ้น stage นะครับเป็นรายการเพลงเพื่อโปรโมทเพลง ELEVEN นะครับก็มีหลายช็อตนะครับที่ทำให้ ชาวเกาหลีเนี่ยได้พูดถึงนะครับ อย่างล่าสุดนะครับก็ได้มีคลิปที่ถูกตัดออกมาเป็นไวรัลเล็กๆนะครับสำหรับมักเน่ของวง IVE นะครับอย่างอีซอเนี่ยก็มีคลิปไวรัลนะครับที่เป็นไวรัลเล็กๆเนี่ยออกมากับการเล่นกล้องที่ดูมี inner แล้วก็ดูน่ารักมากๆนะครับจนชาวเกาหลีเนี่ยถึงกับเรียกว่าเอ็นดู inner ของอีซอบนเวทีมากๆเลยนะครับและก็ยังมีเรื่องของอีซอเนี่ยที่เป็นมักเน่ที่อายุน้อยมากๆเพียงแค่อายุ สิบสี่ หรือ สิบห้า ปีนะครับแต่ว่า inner ของน้องเนี่ยก็สามารถที่จะอยู่บนเวทีคู่กับพี่ๆในวงได้อย่างไม่มีขาดตกบกพร่องเลย ก็ทำให้ชาวเกาหลีหลายๆคนเนี่ยเริ่มหันมาสนใจวงนี้นะครับ แล้วก็ยิ่งบวกกับมีสมาชิกจาก ไอซ์ วัน นะครับ อย่างวอนยองแล้วก็ยูจินเข้ามาเป็นสมาชิกในวง IVE ด้วยนะครับ ก็ยิ่งเรียกกระแสให้หลายๆคนเนี่ยสนใจวงนี้มากขึ้นนะครับ แล้วก็พอปล่อยเพลงมาเพลงก็ยังดีอีกนะครับ มันก็ยิ่งส่งผลช่วยกันนะครับ ให้เพลงนี้เนี่ยสามารถที่จะเข้าชาร์ตมาแล้วก็ไต่อันดับชาร์ตขึ้นสูงเรื่อยๆนะครับ หลังจากนี้นะครับเราก็มาคอยลุ้นกันนะครับว่าเพลง ELEVEN ของวง IVE เนี่ยจะสามารถไต่ขึ้นไปอยู่อันดับไหนของชาร์ตได้นะครับ เพลงนี้เนี่ยจะไปสุดขนาดไหนก็มารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ หากใครเป็นแฟนคลับของ IVE นะครับก็มาให้กำลังใจกันได้นะครับ ข้างใต้คลิปนี้เลยคอมเมนต์ให้กำลังใจ IVE กันนะครับ แล้วก็หากว่ามีเรื่องราวอะไรอัปเดตเกี่ยวกับชาร์ตเพลง ELEVEN อีกเนี่ย แล้วก็รวมถึงข่าวสารของวง IVE นะครับ เราจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนนะครับ ขอแค่กดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด Subscribe ช่องอมกนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เราจะนำเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ทุกคนฟังก็รอติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคน กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ